ผมเคยไปสำรวจบ้านร้างหลังหนึ่ง แถวชานเมืองครับ ทุกคนเตือนว่าอย่าไป แต่มันก็อดไม่ได้จริงๆ คืนนั้นผมเข้าไปคนเดียว เงียบมาก ลมพัดวูบวูบขนลุกไปหมด ตอนที่เดินเข้าไปในห้องโถง ผมได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆ ออกไป ออกไป ผมขนลุกซู่เลยครับ พยายามรวบรวมสติเดินสำรวจต่อ พอขึ้นไปชั้นสอง เจอห้องห้องหนึ่ง ประตูมันแง้มอยู่ ผมค่อยๆเปิดเข้าไป เห็นโต๊ะเครื่องแป้งเก่าๆ มีกระจกแตกๆ ผมเดินเข้าไปใกล้ จู่ๆก็เห็นเงาคนในกระจก ไม่ใช่เงาผม เป็นเงาผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ข้างหลังผม ผมรีบหันไปไม่มีใคร ผมแทบช็อก วิ่งลงจากบ้านแทบไม่ทัน ตั้งแต่วันนั้นผมไม่กล้าเข้าใกล้บ้านร้างอีกเลยครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางทีสิ่งที่คนอื่นเตือนอาจจะจริงก็ได้ อย่าไปท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็นเลยครับ ไม่งั้นอาจเจอดีแบบผม